สวัสดีครับผม ก็วันนี้ เรา จะเอาเจ้า Xmax ของเรานะครับมา ผ่าท่อกันนะ ร้านนี้ผมก็เห็นมาในเฟซนะ เห็นเขารับผ่าท่อ ผมไม่รู้ว่าร้านอื่นเขาทำไหมอะแต่ผมเจอร้านนี้อะแล้วแบบ เครดิตเขามีอะเนาะ ร้านอื่นผมไม่เห็นว่าจะมีอัพหรือว่ามีทดสอบ อะไรให้ดู ผมเลยเลือกร้านนี้นะ อยู่แถวๆสี่แยก CMY คนระยองรู้จักกันดี ช่วงนี้คนเขาก็ยังไม่ได้กลับมาจากต่างจังหวัดกันนะหลังจากหยุดยาวก็ ถนนก็โล่งพอสมควรนะ นี่ ร้านนี้นะ จะเห็นว่ามันเป็นร้านขายรถมือสองนะแต่แบบว่า โอ้ เพิ่งเปิดเลยป่ะครับ
ทำอะไรอ่ะ
ทำท่อครับผ่าท่อ ขอเสียงแบบไม่เกิน95 เดซิเบล
พาพวกเนี้ยเกินอยู่แล้วพี่
เอาขอผ่าหมกแล้วกัน
พาหมดเสียงเกินเลย
ขอผ่าหมก <laughs> ตอนนี้ก็รอช่างมาอย่างเดียวนะ ไม่รู้จะได้ทำกี่โมง คุยไปเขาบอกทำครึ่งวันนะตอนแรก ที่ทักแชทเข้ามา
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
นี่เสียงประมาณนี้เลย ตอนนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยนตัวคอท่อนะ ไปผ่าอย่างเดียว ปิด traction กัน ประมาณนี้เลย ก็ เดี๋ยวไงผมมาอัปเดตนะครับว่า พอเปลี่ยนคอด้วยแล้วเนี่ยเสียงจะออกมาเป็นแบบไหนนะ โอเค ยอดเลย โอเคครับผมก็ หลังจากช่วงเมื่อกี้นะครับ ผ่านมาประมาณ1 อาทิตย์นะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ ไปใส่คอท่อเรียบร้อยแล้วนะ ก็นี่เลย เป็นคอเลสนะ ก็นะ อันนี้ เป็น คอท่อผ่าทั้งเส้นแล้วนะเปลี่ยนคอแล้วก็ท่อผ่านะครับผมจะแนะนำว่าใครที่ทำ ท่อผ่านะ ให้เปลี่ยนคอด้วยนะถ้าใช้คอเดิมรถมันจะเหมือนจะแรงมันจะไม่มีนะฮะพอได้คอท่อเลสแล้วเนี่ยรู้สึกว่าวิ่งดีขึ้นนะโอเค เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกันเลยนะ เดี๋ยวปิด traction ก่อน จะได้เบิ้ลได้ โอเค อุ้ย เสียงดีขึ้นไหม รู้สึกดีขึ้นนะ โอเค สัก 4,000 รอบนะ ไม่เกินแน่ๆครับ อย่างเฟี้ยวนะ ก็เดี๋ยวผมจะ ขับจริงนะครับ ว่าเสียงตอนขับเนี่ยจะ ประมาณไหนเนาะ นี่ ประมาณนี้เลยโห มันจริงคันนี้ อันนี้ ผมปิด traction ด้วยนะ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ ลมโคตรแรงเลย เอาลมไม่อยู่ นี่ผมขับวนเล่นๆแถวนี้ดูนะ เสียงผมรู้สึกว่ามันดังกว่าเดิม นิดนึงนะ มันจะโล่งกว่าเดิมนะครับ ให้เรามีอารมณ์สนุกในการขับมากขึ้นนะมากกว่าการบิดเฉยๆ ถ้าเปิดมันก็จะแป๊ดขึ้นมานะ นี่ประมาณนี้ ก็ มีเพียงเท่านี้ครับผม ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอ